หิทาธรรมา อาชาตปหิทาธรรมาอาชาตารามนาธรรมา หิทารามนาธรรมาอาชาตปหิทา สนาสาปฏิฆาธรรมา นิทาสนาสาปฏิฆาธรรมอนิทาสนาปฏิฆาธรรม เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโย ปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉา ปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโย อัตถิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตปัจจโย อวิกตปัจจโย
พระสงฆ์สมณศักดิ์ ได้สวดมา แล้วจากนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ10ท่าน ได้ประเคนเครื่องจตุปัจจัย ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับผม ครับต้องกราบอนุโมทนา เพราะ ราชนีผู้สืบ ราชสกุลพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัย ตลอดจน พระสงฆ์นิกรท่านผู้มีเกียรติ รักภักดี ทั้งในส่วนของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาวัดอรุณราชวราราม ศิษย์ ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งมาแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ภายใต้การนำของพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าอาวาส พระเดชพระคุณรองสมเด็จพระราชาคณะพระพรหมวัชระเมธี เรียนธรรม9ประโยคปีพุทธศักราช 2525 สำนักเรียน พระราชสิทธารามขณะ พระเดชพระคุณรูปนี้เป็นพระมหาเถระ เป็นปราชญ์ราชบัณฑิต ทรงความรู้ทางพระบาลีและ ทางธรรมวินัยอย่างยิ่ง ท่านได้รับถวายปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษาจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และปริญญาเอก ดุษฎี ศักดิ์ ด้านพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้สร้างคุณูปการแก่คณะสงฆ์ไว้อย่างมากมายทั้งในด้านการปกครองการศึกษาการเผยแผ่การสาธารณูปการ โดยเฉพาะในด้านการปกครองท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามนับแต่ปี 2526 เป็นพระอุปัชฌาย์เป็นผู้รักษาการเจ้าวาดและเป็นเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเมื่อปี 2561 นอกจากนั้นยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดให้เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นเจ้าคณะภาค 9 เป็นลำดับ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์มาตามลำดับนับตั้งแต่ปี 2539 จนปัจจุบันเป็นเจ้าคณะรอง ที่ พระพรหมวัชรเมธี ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวัชรเมธีเป็นพระมหาเถระที่ รักษาวัดรักษาพระศาสนารักษาพระอารามรักษาพระธรรมวินัย เป็นศูนย์รวมของพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาในพระอารามในการบำเพ็ญ สิ่งอันเป็นประโยชน์ต่อพระอารามในด้านต่างๆโดยเฉพาะในการรักษาพระอารามอันยิ่งใหญ่ แห่งนี้ ท่านได้เป็นผู้นำพระเณรและอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายในการบูรณะพระอารามครั้งใหญ่ ดังเป็นที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันทั้งองค์พระพุทธปรางค์ทั้ง บริเวณ โดยรอบของพระอารามไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นระบบ สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายทั้งปวงดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็นแล้วว่าขณะนี้วัดอรุณราชวรารามนั้นมีชื่อเสียงขจรกระจายไปก้องโลกนะครับ มีชาวต่างประเทศซึ่งมาชื่นชมความงามเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของแผ่นดิน
ตสังขารา ทวยธา พุทธ
พระสงฆ์ทั้งนั้นจักได้
วา ปุ ครัง ตัง ยันโท โสยถา ติ โอยะถา วาชันตุสาปโร สตุมาเตภวัตวันตรายโย วิวาชันตุสาปโร สตุมาเตภวัตวันตรายโย อายุโกภวะสัพพิติโย ปโร โค วินัยสตุมาเตภวัต รายโยสุขีทิคายุโก เตสเนจังวุธาปจายโน ทานติ ยุวันโน อาย โค ทาคินาติ ตายาสถานโส อุปกาปติ ยาติธรรม จายังนิตาสิโต ชาจกตาอุลาราปลัญจะภิกขุนมโน เมหิปุญญัง ยัง ลัง รักขันตุสัพพตา ภาเวนะ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัม เวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ เวนัสทาโสติ
ก็ถวายอนุโมทนา ในพระเดชพระคุณพระธรรมพล เจ้าคณะภาคสองเจ้าวาดวัดสะเกศราชวรมหาวิหารองค์ประธานในกำหนดการลำดับที่หนึ่งและพระเถรานุเถระทุกรูป ซึ่งฉลองพระราชศรัทธาอาราธนาพร้อมพัดยศในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตรในการนี้ครับ ทักษิณานุปทานการอุทิศ คือทำกิจของญาติบุญรักษา คือสงเคราะห์ ผู้ล่วงลับดับชีวา คือบำรุงพระสงฆ์ผู้สืบพระพุทธศาสนาสร้างบารมี การบำเพ็ญกุศลอุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว ไม่ว่าจะในด้านของการ ทำบุญอุทิศให้หรือทำบุญ ถวายบูชาก็ตาม ถือว่าเป็นการประกาศคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ ดังที่นาวากาศตรีหญิงกันตา พิธีกรผู้ช่วยได้ประกาศไปในเบื้องต้น จากนี้จะขอประทานถวายราชทินานาม รองสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะ ซึ่งจะอาราธนาในกำหนดการต่อไปนะครับ
ลำดับที่ 1 ค่ะ พระพรหมวชิรานุวัตรวัดบพิตรพิมุข ลำดับที่ 2 พระธรรมคุณาภรณ์วัดไตรมิตรวิทยาราม ลำดับที่ 3 พระธรรมวชิรดิลกวัดสุทัศน์เทพวราราม ลำดับที่ 4 พระศรีวชิระบัณฑิต วัดโมลีโลกยาราม ลำดับที่ 5 พระศรีวชิรากร วัดชนะสงคราม ลำดับที่ 6 พระปัญญารัตนากร วัดสังกระจาย ลำดับที่ 7 พระปริยัติวโรปการ วัดหน้ากลาง ลำดับที่ 8 พระวิมลรัตนาภรณ์วัดสะเกต ลำดับที่ 9 พระพิสิทธิ์วิหารการ วัดประยุรวงศาวาส และลำดับที่ 10 พระครูสถิตรัตนพงศ์วัดหงส์รัตนารามค่ะ
วันนี้เราได้ปรารภ องค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นองค์แทนของพระบุรพมหากษัตริย์ทั้งหลายทั้งปวง ในการบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ถวายบังคม องค์พระบรมกษัตริย์ เกียรติประวัติสูงส่ง มงคลสมัย องค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินถิ่นสืบมา เราทั้งหลาย คนรุ่นหลังดังสายน้ำ จงจดจำคุณแผ่นดินถิ่นทั้งผอง พระบูรพมหากษัตริย์ สะท้อนมองคือเมืองของบรรพบุรุษสร้างจุดยืน พระบุรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์พระผู้ทรงสร้างความสุขปลุกชีพชื่น คือแผ่นดินมหัศจรรย์ทุกวันคืน สุขผสมกลมกลืนยิ้มชื่นบาน กรุงรัตนโกสินทร์อารยธรรมล้ำเพลิดเพลิว ดังเมืองแก้วเกรียงไกลแผ่ไพศาล น้อมรำลึกด้วยจิตรักเทิดสักการนานเท่านานกตัญญูน้อมบูชา บัดนี้ พระราชาคณะพระสงฆ์สมณศักดิ์ซึ่งอาราธนา สดับปกรณ์ในชุดนี้อันประกอบด้วยเจ้าพระคุณรองสมเด็จพระราชาคณะพระพรหมวชิรานุวัตรวัดบพิตรพิมุขเป็นต้นเป็นประธานพร้อมแล้ว เจ้าพนักงานเทียบเครื่องไทยธรรมจากนี้กระผมขออนุญาต กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ได้ประเคนเครื่องไทยธรรม กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ให้ท่านทั้งหลายที่ ได้ยินเสียงนี้รับรู้กำหนดการนี้จงได้ประนมมือขึ้น แล้วได้สาธุอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกันจักได้ชื่อว่า ท่านมีส่วนได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลในครั้งนี้ด้วย เราทั้งหลายซึ่งเป็นอนุชนคนรุ่นหลัง มีความสุข อยู่บนแผ่นดินนี้ก็ด้วยพระบูรพมหากษัตริย์ท่านได้ทรงสืบสานรักษาส่งต่อมาจนถึง แผ่นดินของ พวกเราได้อยู่อาศัย เราทั้งหลายจึงเปรียบเสมือนเป็น สายน้ำจงจดจำคุณแผ่นดินถิ่นทั้งผอง ทรายทุกเม็ดอิฐทุกก้อนสะท้อนมองคือเมืองของบรรพบุรุษสร้างจุดยืน ในกำหนดการวันนี้พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าอาวาสพระพรหมวัชรเมธีและพระเถระพระราชาคณะผู้ช่วยเจ้าอาวาสทุกรูป กล่าวโดยพิเศษในพระอุโบสถปรากฏท่านเจ้าคุณพระศรีสุทธิเวทีผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ท่านอาจารย์พระมหานพพรริยญาโนเปรียญธรรม9ประโยค อาจารย์ใหญ่ และพระเถระผู้ช่วยเจ้าอาวาสผู้สนองงานรวมถึงท่านอาจารย์พระมหาสัตวัฒน์เปรียญธรรม9ประโยค ในร่มบารมีของพระเดชพระคุณเจ้าวาด ได้เมตตาให้โอกาสเพื่อ ทำหน้าที่อนุชนรุ่นหลังดั่งสายน้ำ พึงทราบว่า องค์พระพุทธธรรมิสราชโลกธาตุดิลก พระพุทธปฏิมาประธานในพระอุโบสถที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าท่านทั้งหลายนี้ พระพักตร์ ขององค์พระพุทธธรรมิสราชโลกธาตุดิลก คือฝีพระหัตถ์ ด้านประติมากรรมขององค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย งดอนุโมท งดอนุโมท ต้องครับ มีพระสงฆ์นิกรซึ่ง ต้องการจะเฉลิมพระบารมีประกาศพระบารมีในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโดยเฉพาะ ด้านวรรณคดีกวีนิพนธ์ กล่าวโดยพิเศษก็คือด้านดุริยางคศิลป์หรือดนตรีบอกว่า ทราบมาว่าพระองค์นั้น เป็นอัจฉริยะ และโปรดซอสามสาย ซึ่งซอคู่พระหัตถ์ที่สำคัญพระราชทานนามว่าซอสายฟ้าฟาดและเพลงพระราชนิพนธ์ที่ชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดี ก็คือเพลงบุหลันลอยเลื่อน ครับกับผมจะอัญเชิญบทเพลงบุหลันลอยเลื่อน หรือที่เรียกกันสามัญว่าเพลงทรงพระสุบิน นำมาเพื่อเป็นการถวายราชสดุดี พระองค์ท่านในกำหนดการต่อจากนี้ไปนะครับ ก่อนที่จะได้อาราธนา พระราชาคณะ พระสงฆ์สมณศักดิ์ ในกำหนดการต่อไปนะครับ ครับในกำหนดการนี้ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ขออนุโมทนาและต้อนรับ ท่านผู้มีเกียรติ ราชนิกุล ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งได้กรุณา เดินทางมาถึงตั้งแต่เช้า และเข้ามาสู่กำหนดการในช่วงเวลาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ รวมถึงอุบาสกอุบาสิกาของวัดอรุณราชวราราม ขออนุญาตเอ่ยนามสักท่านหนึ่งนะด้วยความเคารพส่วนตัวพี่หญิงนะครับ แล้วก็คณะท่านผู้มีเกียรติของวัดอรุณราชวรารามอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านนะครับ กับท่านพลอากาศเอกอนุพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยา ท่าน ผู้บัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศในขณะที่กระผมปฏิบัติราชการอยู่หลายสิบปีนั้น ท่านมาทุกครั้งแล้วก็ได้กรุณา ให้ องค์ความรู้ ที่สำคัญเกี่ยวกับพระราชประวัติและ พระมหากรุณาธิคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการ สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประดิษฐานไว้ ที่วัดอรุณราชวรารามแห่งนี้นะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์ขององค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยซึ่งประดิษฐาน อยู่ที่วัดอรุณราชวรารามแห่งนี้เกิดขึ้นด้วยความจงรักภักดีความกตัญญูของ ราชนิกุล ต่างๆซึ่งได้ มีความจงรักภักดีและมีความกตัญญูกตเวที ได้พร้อมเพรียงกัน ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ครับ ในวันนี้คณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธี พระเถรานุเถระพระราชคณะผู้ช่วยอาวาสและท่านเจ้าคุณ เลขานุการท่านเจ้าคุณพระวชิรรัตนาภรณ์ ท่านอาจารย์เจ้าคุณผู้เป็นองค์ประสานงานกับพระเถรานุเถระและญาติโยมทั้งหลาย ขออนุโมทนาต้อนรับทุกท่านนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ รุ่งเรืองศรี ยุคของพระองค์เป็นยุคของศิลปะวรรณคดี แก้วกวีมณีอักษรขจรกระจายณ วัดอรุณราชวรารามประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์เป็นที่ปรากฏ
พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ประดิษฐานอยู่ในบริเวณสวนหย่อมด้านตะวันออกเฉียงเหนือของพระปรางนะคะ หินพระพักตร์สู่แม่น้ำเจ้าพระยา พระบรมรูปหล่อด้วยโลหะสำริดขนาดความสูงจากพระเศียรถึงพระบาท 187 เซนติเมตร ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย พระหัตถ์ซ้ายทรงพระแสงกระบี่เศียรนาค ฉลองพระบาทเชิงงอน ประทับยืนบนแท่นหินอ่อนสีขาว 3 ชั้น จากพื้นดินประมาณ 3.20 เมตร มีช้างเผือก3เชือกเป็นบริวารหล่อด้วยโลหะผสมรมดำอยู่บนแท่นหินอ่อนด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์มีแผ่นจารึกคำสดุดีพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยด้วยภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระอิสริยยศในขณะนั้นได้เสด็จแทนพระองค์ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2539 ที่ผ่านมาค่ะซึ่งจวบจนวันนี้นั้นนะคะก็ร่วมกว่าเกือบ 30 ปีค่ะ
พระมหากรุณาธิคุณในด้านพระพุทธศาสนานั้นเป็นที่ปรากฏ ทรงเป็นผู้นำราษฎร ให้มีจิตใจฝักใฝ่ในการบุญการกุศล สนใจในการพระพุทธศาสนา ให้แข่งขันกันทำบุญสุนทาน ดังเช่นโปรดให้จัดงานวิสาขบูชาเป็นงานสำคัญระดับชาติ โปรดให้มีการทำบุญให้ทานฟังพระธรรมเทศนาติดต่อกัน3 วัน 3 คืน และในรัชกาลนี้การศึกษาพระบาลี พระปริยัติธรรมก็เจริญรุ่งเรือง มีการจัดหลักสูตรการศึกษาออกเป็นเปรียญ1ประโยคถึง9ประโยค ในด้านการฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมนั้น อาจจะกล่าวได้ว่าสมัยรัชกาลของพระองค์เป็นยุคทองของวรรณคดี เป็นยุคทองของงานศิลปะวัฒนธรรมกรุงรัตนโกสินทร์ ทั้งนี้เพราะพระองค์เป็นศิลปินด้วยพระองค์เอง หลายสาขา ทั้งวรรณกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม และ ดุริยางคศิลป์ โดยเฉพาะในด้านดุริยางคศิลป์นั้น ทรงเป็นพระ มหากษัตริย์ผู้ทรงพระอัจฉริยภาพ ในด้าน ดุริยางคศิลป์หลายสาขา โดยเฉพาะในด้าน ส่งซอสามสาย บทเพลงบุหลันลอยเลื่อน ซึ่งส่งด้วยซอสามสาย คู่พระหัตถ์ เป็นบทเพลงที่ครูเพลงแห่งแผ่นดินศิลปินแห่งชาติ ผู้เป็นพระสงฆ์นิกรสืบต่อมาจนปัจจุบัน ในด้านประติมากรรม ปรากฏอยู่เบื้องหน้าคือพระพุทธปฏิมาพระประธานในพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม พระพุทธธรรมมิสราโลกธาตุดิลก พระพักตร์ของพระพุทธปฏิมาองค์นี้ หุ่นนั้นปั้นด้วย ฝีพระหัตถ์ของพระองค์ โดยเฉพาะ บทพระราชนิพนธ์เกี่ยวกับบทละคร เรื่องรามเกียรติ์ ได้ทรงปรับปรุงจากเดิมให้ไพเราะจับใจ เช่นเดียวกับบทพระราชนิพนธ์บทภาคโขนบางตอนเช่นนางลอยและศึกอินทรชิต ตอนหักคอช้างเอราวัณเป็นต้น สถาบันพระมหากษัตริย์ จึงเป็นสถาบันที่ทรงพระคุณยิ่งต่อแผ่นดินนี้ ดังบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งทรงมีบทพระราชนิพนธ์ ปรากฏความสำคัญว่า อันพระนครทั้งหลาย เปรียบได้กับกายสังขาร กษัตริย์คือจิตวิญญาณ เป็นประธานแก่ร่าง อินทรีย์ อันแขนเบื้องซ้ายขวาคือสามน บาทาคือพลทั้งสี่ อาการ32มี ดังนี้จึงเรียก รูปประกาย สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันที่เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ ของคนไทยมาแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์เกิดขึ้นพร้อมๆกับการกำเนิดของชาติไทย ในโลกนี้มีประเทศอยู่ประมาณ200ประเทศ ประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ ปกครองโดยพระมหากษัตริย์นั้นมีประมาณ30กว่าประเทศ